สวัสดีครับพบกับผม ManDarkMaster ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเพลิดเบียม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การ Live สดพูดคุยโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนการเข้าสู่ Resident Evil สาม Remake สองพันยี่สิบ แบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในโค้งสุดท้ายในครั้งนี้นะครับผมจะมีหลายเรื่องนะครับที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับผมเป็นการพบปะกับท่านสมาชิกเป็นครั้งที่สองนะครับกับการ Live สดอย่างเป็นทางการนะครับ เรื่องราวที่เราจะ Live กันในวันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสรุปนะครับปริศนาชุดสุดท้ายนะครับกับตัวอย่างล่าสุดว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้มีปมนะครับกับการซ่อนความลับอะไรกันบ้าง กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับผมในตัวเกมเต็มว่าก่อนการเตรียมตัวนั้นเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับผมนี่คือหัวข้อหลักๆนะครับกับอัปเดตข่าวทั่วไปนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะอัปเดตข่าวนะครับลงไปในเพจอยู่แล้วอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกัน แต่เราจะพิเศษหน่อยนะครับนี่เป็นโค้งสุดท้ายกันแล้ว ก็จะมีเรื่องราวอะไรกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันตอนนี้อยู่กับผมเจ็ดท่านนะครับผมมีท่านสมาชิกท่านแรกนะครับผมท่านวัฒนยูชมวิเชียรนะครับผมสวัสดีครับเช่นกัน ท่านต้นน้ำนะครับผมสวัสดีครับผมอันนี้นามสกุลสะกดยากหนึ่งครับผมกลัวสะกดผิดโอเคครับตอนนี้มาทักทายโหแล้วสองท่านอีกห้าท่านก็สวัสดีนะครับผมอันนี้ ก็จะมีเรื่องแรกก่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวบทสรุปนะครับเรื่องแรกก็คือ Resident Evil Project Resistance นะครับหรือตัวของที่เรียกกันว่าโหมดออนไลน์ของตัวภาคสามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการนะครับที่จะต้องเปิดให้เล่นเนี่ยคือมาตั้งแต่สามวันที่แล้วแต่ได้เกิดปัญหานะครับผมกับสิ่งที่เรียกกันว่าโหมดออนไลน์ทั่วโลกโหมดออนไลน์ทั่วโลกเนี่ยมันมีปัญหาพร้อมกันนะครับมีปัญหาพร้อมกันในที่นี้เนี่ยทำให้แพลตฟอร์มนะครับอย่าง พี เอส โฟร์ กับ Steam เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับผมมาสามวันแล้วซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการแก้ไขนะครับมีแพลตฟอร์มเดียวที่หลุดไปได้คือ Xbox One นะครับพวกเขาได้สิ่งที่เรียกกันว่า Time Exclusive นะครับผมซึ่งท่านสมาชิกในเพจนะครับขนานนามให้เลยว่าเอาเวลาไปเลยนะครับผมกลายเป็น เอ็ม วี พี นะฮะก็คือตัวเนี้ยทำให้ Xbox One เนี่ยเขาจะได้เล่น Demo Resistance ก่อนเรานะครับซึ่งของทางนักสืบเนี่ยจะเป็น พี ซี เนี่ยก็ต้องรอเหมือนกับท่านที่เป็น พี เอส โฟร์ นะครับก็มาสอบถามผมไว้เยอะมากในเพจ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเราก็จะต้องรออัปเดตนะครับซึ่งน่าจะไม่เกินวันพุธเพราะว่าวันพุธนี้นะครับทางการของตัว Resident เนี่ยเขาจะมีการเปิดเผยใน Capcom ที วี นะครับฝั่งในญี่ปุ่น ซึ่งก็จะมีเรื่องราวของตัวตัวอย่างใหม่มาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายนะครับของ Capcom ที วี แต่ผมเลือกที่จะมา Live ก่อนสองวัน เพื่อทุกท่านเนี่ยจะได้ข้อมูลนะครับก่อนที่จะไปชมกับของทางญี่ปุ่นตอนวันพุธว่ามันจะมีอะไรที่มาเพิ่มเติมกันในวันพุธบ้าง เพราะว่าวันพุธเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับหรือเป็นการฉลอง ตัวของ broadcast ก็คือตัวการถ่ายทอดสดของทาง Capcom ที วี ในญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีเซอร์ไพรส์เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็น Monster Hunter ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil สาม ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Rockman นะครับที่เขาทำที่เป็นภาค Legacy นะครับผมที่เป็นตัวของ Zero เนี่ยครับก็คือจะมีสามเกมเนี่ยจะมีการฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราจะรอดูกันนะครับในวันพุธ ส่วนท่านสมาชิกที่เข้ามาทักทายเพิ่มนะครับผมท่านรังสรรค์นะครับสวัสดีครับเช่นการทางเอกสิทธิ์บุญรักษานะครับผมตัวเต็มมาตอนไหนตัวเต็มมาพร้อมกับทุกท่านเล่นน่าจะประมาณวันเสาร์นะครับเต็มๆเลยเอาแบบได้เล่นเลยนะครับวันเสาร์เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเข้าวันศุกร์นะครับคือวันที่สาม สามเมษายน แต่ถ้าของไทยเนี่ยน่าจะรอตามโซนนะครับผมเหมือนตอนที่เราไล่เรียง demo กันมา demo เนี่ยมันจะไล่เรียงจากตัวของประเทศแรกนะครับที่เล่นก่อนพวกฝั่งเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยไล่ลงมานะครับผมยุโรปเสร็จเข้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเสร็จก็ไล่มาเรื่อยนะครับมาจบที่ของไทยไทยเนี่ยจะได้หลังเขานะครับผมจะได้พร้อมพวกฝั่งเอเชียทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นการที่ว่าเราน่าจะได้เล่นเนี่ยวันที่สี่นะครับผมอันนี้ ส่วนเข้าช่องหลักน่าจะได้อัดไล่เรียงกันเนี่ยไม่เกินเสาร์อาทิตย์นะครับผมตอนแรกน่าจะได้ดูกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดชื่อตอนเอาไว้นะครับผมน่าจะได้กันทุกท่านนะครับ ชื่อตอนตอนแรก การหลบหนีของสตาร์คนสุดท้ายนะครับ ชื่อตอนที่หนึ่ง เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับผมกับการเริ่มต้นการหลบหนีของจิวนะครับว่าเธอเจออะไรกันแน่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับได้เจอกันแน่ตอนแรกเลย ก็จะ มีการเจาะเนื้อเรื่องนะครับเหมือนเดิมแล้วก็มีการไล่เรียงนะครับปริศนาในตัวเต็มว่าทุกท่านถ้าไปเล่นกันเนี่ยจะต้องระวังตรงจุดไหนจะต้องเจออะไรนะครับจะต้องเก็บไอเทมอะไรเนี่ยเราจะมาแกะพร้อมกันอีกทีนะครับในตัวเต็ม ส่วนอัปเดตข่าวนอกจาก Resistance แล้วก็จะมีในส่วนของตอนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของสิ่งที่เรียกกันว่าเขาได้มีการเปิดเผยนะครับสถานที่หนึ่งออกมาเนี่ยซึ่งทางการเนี่ยได้ยืนยันเพิ่มเติมนะครับในตอนท้าย demo ตอนท้าย demo เนี่ยถ้าเราจำกันได้นะครับมันจะมีส่วนของร้าน repair repair shop หรือร้านซ่อมรถ ไอ้ร้านซ่อมรถเนี่ย มันมีคนไปเจาะนะครับไปเจาะโดยการใช้ hack นะครับผม wall hack wall hack ก็คือการทะลุกำแพงคือเดินเดินสำรวจกำแพงทะลุเข้าไปเลยแล้วไปดูนะครับ มันพบว่าที่เนี่ยมันเป็นสถานีที่เรียกว่าเป็นอู่ซ่อมรถเหมือนในอดีตนะครับตอนภาคสามที่จิวเนี่ยได้สิ่งที่เรียกกันว่าสายไฟนะครับเคเบิลที่มันอยู่ประกระพริบกระพริบอยู่ตรงฝากระโปรงรถนะครับตอนที่ว่ามีศพของ ยู บี ซี เอส แล้วก็มีเสียงคนร้องแล้ววิ่งหนีไปนะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดที่มันกลับมานะครับในตอนนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับกับเนื้อเรื่องที่จะไปต่อนะครับก่อนที่จิวจะเข้าสู่โรงไฟฟ้าว่าต้องคั่นด้วยอู่ซ่อมรถก่อนแต่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่ spoil นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเนื้อเรื่องเต็มนะครับเพราะมันมีบางส่วน spoil ออกมาแล้วแต่ผมจะไม่พูดตอนนี้นะครับผม เพื่อให้ทุกท่านได้รับอรรถรสในเต็มที่ในการชมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ ส่วน ท่านต้นน้ำนะครับถามว่า Resistance นะครับผมไม่ไม่ใช่ Resistic นะครับอันนี้มาวันเดียวกับภาคสามใช่ไหมใช่ครับมันเป็นตัวเดียวกันคือภาคสามกับ Resistance เนี่ย Resistance มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือน ดี แอล ซี ดี แอล ซี พ่วงคือมาพร้อมตัวเกมเต็มนะครับผมคือเราเล่นปุ๊บเราก็สามารถไปเลือกโหมดนี้ได้เลยเหมือนเราเล่นทหารรับจ้างครับของภาคสาม Mercenary Mode Dragon นะครับผมในอดีต ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะได้เล่นครบนะครับใน Resistance เนี่ยผมขออนุญาตเสริมตรงนี้ก่อน Resistance เนี่ยถ้าเป็นตัวเต็มนะครับเราจะได้บังคับ Mastermind ครบทุกตัวนะครับไม่เหมือน demo demo เนี่ยเราจะได้เล่นแค่ Daniel Fabron ก็คือตัวตัวคนแรกเลยที่เป็นตัว Mastermind ที่เปิดตัวเดือนตุลา ซึ่งตัวเต็มเนี่ยมันจะมีของ Daniel Fabron คนแรกเลยลูกศิษย์อเล็กเวสเกอร์และตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวของแอนเนตเบอร์กินที่เปิดตัวมาตอนหลังนะครับตัวที่สามเนี่ยเป็นอเล็กเวสเกอร์ตัวที่สี่เนี่ยคือออสเวลสเปนเซอร์ความสามารถสี่ตัวแตกต่างกันนะครับ Daniel Fabron อัญเชิญนะครับผม Mister X ได้โดยใช้การ์ด แอนเนตเบอร์กินอัญเชิญสามีเธอเองนะครับผมจีวิลเลียม จีช่างกลนะฮะ ร่างแรก ตัวของคนที่เรียกได้ว่าอเล็กเวสเกอร์อเล็กเวสเกอร์เนี่ยพิเศษหน่อย อัญเชิญต้นไม้นะครับที่ปรากฏในตัวอย่างที่สี่ ต้นไม้ที่พยายามจะงาบตัวของแฮกเกอร์เข้าไปกินนะครับ January วันเซนเนี่ยที่เกือบโดนเขมือบเนี่ยต้นไม้นั้นมันคือยาเทเวโอ ยาเทเวโอเนี่ยก็คือตัวบอสที่ปรากฏในภาค Outbreak นะครับไฟล์สองในโรงพยาบาล ที่เป็นบอสที่ปรากฏพร้อมกับมนุษย์ขวานนะครับที่ไล่จามเรานะฮะตัวนั้นแหละครับผมเป็นตัวเดียวกันกับภรรยาของตัวของ ผู้ชายคนนี้ก็คือโดโรธีเลสเตอร์นะครับชื่อจริงๆเนี่ย ส่วนไอตัวมนุษย์ขวานเนี่ยชื่อจริงแกคือเอลเลสเตอร์หรือเอลลัตเตอร์เจ้าของโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งตัวของยาเทเวโอเนี่ยเป็นเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่าขานโบราณเกี่ยวกับต้นไม้กินคนซึ่งอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับเกาะแห่งนี้มันมีเรื่องเล่าว่ามีชนเผ่าเนี่ยเอามนุษย์เนี่ยเป็นๆเนี่ยจับคนเนี่ยไปให้ตัวต้นไม้เนี่ยกินเป็นอาหารแล้วคนที่รอดมาได้เนี่ยก็พยายามเขียนบันทึกนะครับบอกว่าเขาเห็นจริงๆมันมีต้นไม้จริงๆเขาเรียกว่ายาเทเวโอนะฮะเป็นคำเป็นสี่คำเขียนเขียนย่อๆซึ่งตัวตรงนี้นะครับผมก็ได้เป็นเรื่องราวที่ถูกเอามาใช้นะครับแต่ในในภาคนี้มันก็เลยเป็นต้นไม้กินคนแบบตัวอัญเชิญ ส่วนคนที่สี่เนี่ยก็คือตัวของออสเรียลสเปนเซอร์หรือตาแก่ในตำนานนะครับที่ต้องการความเป็นอมตะหรือผู้ก่อตั้งอเบลล่า แกเองเนี่ยความสามารถแกขี้โกงสุดนะครับผมแก buff พื้นที่ได้ buff พื้นที่ได้ในที่นี้ก็คือสามารถสร้างสนามพลังนะครับขึ้นมาในพื้นที่ทำให้ตัวละครเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้คือทั่วชีวิตเนี่ยจะมี skill ติดตัวแต่ละคนอยู่แล้วแต่แกใช้วิธี buff สนามแม่เหล็กขึ้นมาทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ skill ไม่ได้ศัตรูอยู่ในพื้นที่เก่งขึ้นเหมือนเรา buff เล่นพวก .A พวก อาร์ โอ วี อะครับคือ buff พื้นที่เลยทำให้พวกเนี้ยมีความสามารถสูงขึ้นทันทีคือขี้โกงสุดอะครับไม่ต้องอัญเชิญใครเลยแค่ใช้ buff พื้นที่พวกนี้ก็ต้องรีบหนีแล้วครับ ทำให้เป็นหนึ่งในตัวอันตรายที่ทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยเขาต้องการให้โกงสุดๆแล้วต้องการให้แกกลับมาแบบว่าเหมือนแกจะนั่งรถเข็นเหมือนจะไร้พิษสงแต่จริงๆเนี่ยอันตรายมากกว่า Mastermind สามคนที่เหลืออีกนะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือเป็นของ Resistance คร่าวๆส่วน demo เนี่ยเราจะได้เล่นแค่ไหน ขอบเขตของ demo ที่อยู่ในขั้นตอนแก้ไขก็คือเราจะเล่นแค่ Mastermind ตัวเดียวก็คือ Daniel แล้วก็ได้ใช้ความสามารถหลักๆของการ์ด Mastermind ในการวางนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมบี้มิสเตอร์เอ็กซ์และก็มีหนึ่งในตัวละครใหม่นะครับที่จะมาด้วยก็คือจิว หนูจิวของเราน้องดาวนะครับก็จะมาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ว่าจะมาเล่นในโปรเจกต์ Resistance นะครับในตัวเต็ม มากับทีมของแซนวิชนะครับมาตินแซนวิชเพื่อให้ครบทีมนะฮะจิวแซนวิช กับอีกคนหนึ่งที่เราเห็นนะครับก็คือเบลูก้าวูลเลตผู้หญิงนะครับที่ตอนนี้เธอทำงานอยู่ใน Park นะครับซึ่งตอนนี้มันเปิดเผยชื่อออกมาแล้วก็คือไคปาร์คนะครับฟ็อกไคปาร์ค ซึ่งตัวนี้มันก็คือสถานีที่เธอทำงานอยู่แล้วก็โดนจับตัวไปนะครับใน Resistance ในเนื้อเรื่องของผู้หญิงคนนี้ และเราจะมาไล่เรียงกันนะครับนี่คือส่วนแรกแล้วอัปเดตข่าว Resistance จบแล้วทีนี้เราจะมาเข้าสู่ส่วนที่สอง ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ตัวอย่างตัวอย่างที่ผมได้ไขให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ในปริศนาล่าสุดเนี่ย ก่อนที่โค้งสุดท้ายเนี่ยเราได้รู้อะไรที่สำคัญกันบ้างนะครับ จุดแรกนะครับผมภาคนี้เนื้อเรื่องได้มีการยกเครื่องใหม่นี่คือสรุปเลยนะครับ ยกเครื่องใหม่ทั้งหมด โดยการใช้ของเดิมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่โดยสองผู้กำกับได้บอกเอาไว้นะครับ ในวันแรกของการเปิดตัวเกม ต่อมานะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ยเมื่อมันมีการยกเครื่องใหม่ การที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นการเสียชีวิตนะครับของตัวละครในอดีต ฉากต่างๆในอดีตอยู่ใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมด แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเส้นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไป มีการเพิ่มสิ่งที่ไม่เคยมีในอดีตอย่างร้านโดนัทเพิ่มขึ้นมา